Our middle lane tower is under attack.
Coming for you.
You listen to me!
Ultimate. Double kill. Ultimate. Your team has destroyed a tower.
สวัสดีคนด้วยนะครับผมฟอร์โซนะวันนี้จะมาเล่น Thorne ในพลังแฝง Holy Thunder นะครับ จะมาดูกันว่ามันจะใช้กับ Thorne เนี่ยได้ไหมนะ เพราะว่าผมเนี่ยไปทดลองมา ผมไม่รู้ว่ามันเล่นจริงเนี่ยมันจะได้ไหมแต่ในทดลองผมเห็นว่ามันมันยิงแรงขึ้นจริงๆนะครับโดยเฉพาะ Thorne Thorne มันตัวที่ยิงแรงอยู่แล้วนะปั๊บตุ้มโอ้โหเชี่ยต้นเกมก็อาจจะยิงเบาหน่อยนะเพราะ Thorne เป็นตัวที่ late game นะอือหือแล้วโดนยิงอีกพยายาม save ตัวเองไว้นะ Thorne พยายามอย่าตายเยอะนะไม่งั้นเราเกิดยากนะตอนนี้ผมไม่ได้เอาพลังแฝงรวยไปด้วยนะเนี่ยดูแทบไม่เข้านะครับโอ้โหโดนยิงปุ๊บสไลด์หลบยิงป้อมก็ได้ปั๊บปั๊บเกี่ยวป้อมเสร็จก็กลับบ้านเลยก็ได้เพราะว่าเลือดน้อยนะเดี๋ยวโดนเอลสูยิง Thorne เนี่ยจริงๆเขาเอาเป็นพลังแฝงอะไรมานะ Curse of Death ใช่ปะแต่ผมตอนนี้ผมเอาเป็น Holy Thunder มาไง มันก็เลยอาจจะฆ่ายากนิดนึงนะครับต้นเกมแต่ถ้าผมมีของเนี่ยผมผมว่าผมอาจจะยิงแรงมากๆเลยนะฮะใส่ไปตอนนี้ก็ห้านาทีทีมผมแบบเละจัดเลยหนึ่งห้าเฮ้ยสไลด์ไปลาดเรียบร้อยได้มาตัวหนึ่งฮะลาดได้ก็ลาดนะเพราะว่าตัวเราต้องการเงินนะครับ Thorne เป็นตัวที่เกิดแล้วมันจะเล่นดีมากนะมันจะมันจะเก่งนะฮะซื้อเจ้าเกาะโบเคนนะขึ้นโบเคนก่อนหรืออาจจะขึ้นเป็นเจ้าเกาะเลยแล้วก็ออกเป็นดาบแดงเลยก็ได้นะครับเพื่อที่จะเน้น damage นะอันนี้ก็เดินลงไปเคลียร์ล่างนะเพราะว่า creep ล่างเข้านะแต่เลนไปแล้วเดี๋ยวเรารอเคลียร์กลางก็ได้ครับโอ้โหยิงเฮ้ยหลบโอ้โหแล้วกูโดดไปรับเอออะไรฮะไม่มีไม่มีเพื่อนมาเติมแล้วแก๊กอย่างก็เรียบร้อยดิแล้วผม ulti ตูมดีนะครับแก๊กเมื่อกี้เพื่อนเขาไม่มีตัวมาเติมนะถ้ามีตัวมาเติมเนี่ยผมตายแน่นอนนะฮะยิงต่อปั๊บปั๊บแล้วก็ขึ้นไปเคลียร์บนนะ หาตังค์ให้ได้เยอะๆนะครับ เพราะว่า Thorne เป็นตัวที่ ต้องการของมากๆนะครับ มีสักชิ้นสองชิ้นก็ยังดีนะ โอ้โหเชียร์แล้วคีมันรี แต่ไม่เป็นไรได้อยู่ ตอนนี้ก็เจอเคนด้วยนะครับ แกก็เดินต้องเดินระวังระวังเลยนะ ต้องดู minimap นะ เพราะว่า เคนมันสามารถแบบผีหลอกมาหาเราได้นะ บอกเลยว่า carry เกลียดพวกเคนมากๆนะครับ ตัวที่แบบหายตัวมาแล้วแบบ ผีหลอกใส่เรา แล้ว damage มันแรงมากด้วยนะ เฮ้ย สไลด์ไป ยิง ตูม ตูม ulti เรียบร้อย ยิง สไลด์ เรียบร้อยอีกหนึ่ง เนี่ยบอกเลยว่าเริ่มมีของแล้วนะ Thorne เริ่มยิงแรงแล้วฮะ สายเจ้าก่อนเนี่ย ulti มันจะแรงมากๆนะครับ เราได้โบเคนมาแล้วก็ออกดาบแดงเลยนะ เพื่อเน้น damage ออกมานะ ว่าแต่เอลศูนย์ไปไหนแล้ววะ โอเคอยู่กลางนะ เดี๋ยวเรารอเคลียร์ creep กลางเลยก็ได้นะ เพราะว่า mage เรากลับนะ เฮ้ย โอ้โหกูยิงปูก็ได้วะอ๋อ มี creep ตัวหนึ่งนะเดี๋ยวรอรอเคลียร์แล้วก็ไปช่วยเพื่อนเลยนะ โอ้โหโดนยิงละ แต่รอผมมีของก่อนเอลสุผมให้คุณสองนัดพอ โอ้โหเกือบดึงโดน พยายามเดินหลัง creep ไว้นะครับเผื่อแก๊กมันดึงมามันจะได้ดึง creep นะ อันนี้รอจังหวะนะครับ เฮ้ย โอ้โห ผมมั่วจัดแล้วผมตาย โอ้เมื่อกี้ผมยิงมั่วไปหมดเลยอะ เวลาเกิดมาก็ไปหาเงินต่อ creep บนเข้ารีบไปเคลียร์เลยฮะ creep ทุกตัวคือมีค่าสำหรับ Thorne มากนะครับตอนนี้ ยิ่งเกิดยิ่งดีฮะจะได้แบบสไลด์ยิงแบบมันๆเลยนะ บอกเลยว่าของเกิดเนี่ยตัวละทีสองทีก็พอ ตอนนี้เก้านาทีได้มาสี่คิวเองอะ เฮ้ย เอลสูอยู่ไหนวะ มา โอ้โหนี่สไลด์ เฮ้ยแอ็กมายืนหลัง creep ไว้นะ เดี๋ยวผมรอ skill สอง cooldown เสร็จนะ สไลด์เข้าไปยิง ulti นี่ไงกูยิงก็ดิเอลสูเรียบร้อย ตอนนี้เราเริ่มแรงแล้วนะ ตีป้อมฮะ มาตอนนี้ผมเริ่มเกิดแล้วนะครับผมบอกเลยว่าผมยืนดีๆผมสไลด์ได้ยาวๆเลยนะ ปึ๊บปึ๊บเฮ้ยแต่เคนมันเกิดรีบเคลียร์คลิปแล้วก็รีบไปเลยนะ
So far, exactly as I predicted.
ถ้าคลิปนี้ผมทำเป็น Thorne จะก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าผมมาเป็นทำเป็น Thorne สายคีดูนะครับ จะดูว่ามันแตกต่างกันยังไงนะ สายคีกับสายเจาะเกาะ เติมเลือดเสร็จก็รีบไปช่วยเพื่อนนะครับ รีบไปเติมเพื่อนนะ อันนี้คีร่าเขาเอา dark อยู่ก็แล้วก็รีบไปช่วยเลยก็ได้นะครับ สไลด์ยิงครับครับไม่ มาช่วยหรือมาลาดวะเนี่ย
Dark Slayer has been summoned.
แกยิงไม่โดนเฮ้ย สวย เรียบร้อย ยิงอีก เอลสูโอ้โหโอเคเอลสูมันติดแล้วนะ ผมรอรอดวงโดดนะ สไลด์ยิง นี่ไงสองนัดพอสองนัดสามนัด เอลสูมายิงผมต้นเกม นี่ไงสามนัดพออุ้ยเกือบตาย จบบ้านเลยดีกว่าจบเลยก็ได้นะครับ แต่ระวังคลิปตีตายนะ วิเคนมาตีบ้านอย่างเดียว เรียบร้อย ก็จบแล้วนะสำหรับ Thorne ในวันนี้นะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม
It's not the size of the gun, but the skill of the shooter.